วันนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีให้โอวาทศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเข้ารับการศึกษาตามหลักสูตรโรงเรียนพระดาบสใน แปด สาขาวิชาประกอบด้วยช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าช่างซ่อมบำรุงช่างยนต์ช่างไม้เครื่องเรือนการเกษตรพอเพียงและเคหบริบาลตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โรงเรียนพระดาบสจัดการเรียนการสอนตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School แบ่งกระบวนการฝึกทักษะอาชีพเป็น สี่ ช่วงและฝึกทักษะชีวิตตลอดปีประกอบด้วยการฝึกทักษะพื้นฐานช่างหรือฝึกเตรียมช่าง สี่ เดือนการฝึกทักษะเฉพาะทางเพื่อเข้าสู่อาชีพ ห้า เดือน การฝึกงานในสถานประกอบการตามสมรรถนะงานเฉพาะทางที่ฝึกมา สอง เดือน รวมถึงการประเมินผลและเตรียมความพร้อมก่อนจบ หนึ่ง เดือน ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบห้า มีจำนวน หกสิบสี่ คน ปัจจุบันได้งานทำแล้ว ห้าสิบหก คน ศึกษาต่อ หนึ่ง คน รับราชการทหาร หนึ่ง คน และกลับไปประกอบอาชีพตามภูมิลำเนา หก คน ทั้งนี้โรงเรียนพระดาบสเกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแสวงหาความรู้เพื่อนำไปประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดรับสมัครบุคคลผู้ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนทรัพย์อายุระหว่าง สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปีเพื่อเข้าเป็นศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบหก จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์มูลนิธิพระดาบส